สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการอร่อยชัวร์กับครัวคุณหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับสำหรับเมนูเด็กเส้นนะครับ วันนี้เราภูมิใจนำเสนอระหว่างอาหารไทยนะครับที่นำไปฟิวชั่นกับอาหารทาง ต่างชาตินะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเมนูแกงเขียวหวานนะครับที่ทานกับเส้นสปาเกตตี้ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นว่าแกงเขียวหวานเราเนี่ยจะทานในส่วนของเส้นขนมจีนหรือว่าทานกับข้าว แต่วันนี้นะครับเราจะมาทานกับเส้นสปาเกตตี้แล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนผสมแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ อันนี้คือเส้นสปาเกตตี้นะครับที่เราต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื้อสัตว์นะครับ วันนี้เราใช้เป็นเนื้อไก่นะครับผม เปลี่ยนได้นะครับ เนื้อสัตว์สามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อสัตว์ได้ตามต้องการนะครับ มีน้ำปลา มีน้ำตาลปี๊บนะครับ มีพริกชี้ฟ้าเขียวแดงนะครับ ใบโหระพา น้ำพริกแกงเขียวหวานนะครับ มะเขือเป็นมะเขือเปราะนะครับ น้ำมันนะครับ ใบมะกรูด แล้วก็เกลือ แล้วก็กะทิ แล้วก็น้ำซุปครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ครับ ตอนนี้เริ่มจากการที่เราตั้งกระทะนะครับ จากนั้นให้เราใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ต่อด้วยในส่วนของน้ำพริกแกงเขียวหวานนะครับ ผัดน้ำพริกแกงให้สุกนะครับ เราจะ ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ ใช้ไฟกลางๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับ บางท่านอาจจะ ไม่ใช้น้ำมันนะครับเราอาจจะใช้เป็นหัวกะทิเคี่ยวให้แตกมันก่อนนะครับแล้วก็ เราจะใส่กะทิ ลงไปก็ได้นะครับ กะทินี่เราจะใช้เป็นกะทิกล่องหรือกะทิสดก็ได้นะครับ วันนี้สูตรที่เราทำเนี่ยเราจะ ทำในส่วนที่เป็นแบบน้ำคลุกคลิกนะครับเราจะไม่ทำให้น้ำเยอะนะครับ ค่อยๆใส่กะทิไปนะครับ ความเผ็ดนะครับขึ้นอยู่กับปริมาณของน้ำพริกแกงที่เราใส่ลงไปด้วยนะครับถ้าเราชอบทานเผ็ดๆนะครับเราก็สามารถใส่น้ำพริกแกงลงไปได้เยอะ นะครับ ผัดน้ำพริกแกงนี้ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับค่อยๆใส่ลงไปนะครับ เพื่อให้กะทิของเขาแตกมันแล้วก็ตัวของเครื่องแกงจะได้หอมด้วย การที่สังเกตว่า น้ำพริกแกงของเราเนี่ยแตกมันหรือยังเนี่ยเราจะดูจากข้างๆกระทะเลยนะครับว่ามันจะมีเป็นน้ำมันขึ้นมานะครับ เวลาเราใส่กะทินะครับเราจะใส่จากตรงด้านข้างของกระทะนะครับ เพื่อให้เขาโดนความร้อน เวลาเราใส่กะทิลงไปเราจะเห็นว่าตัวกะทิของเขาเนี่ยจะเดือดเดือดอยู่นะครับเพราะว่าเขาโดนความร้อนนะครับแล้วมันจะทำให้ตัวกะทินี่แตกมัน อันนี้เราอาจจะใช้เวลาผัดสักครู่หนึ่งนะครับ เรื่องเวลาในการผัดนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจำนวนของ วัตถุดิบที่เราใส่ลงไปนะครับอย่างเช่นกะไม่ได้ว่าอาจจะเป็น5นาที10นาทีหรือว่าเท่าไหร่นะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับปริมาณของน้ำพริกแกงขึ้นอยู่ปริมาณของเนื้อสัตว์ที่เราใช้นะครับเวลาเราใส่เราจะใส่ให้เป็นด้านข้างนะครับ เนี่ยพออย่างเงี้ยเราจะเริ่มเห็นที่เป็นมันๆลอยขึ้นมานะครับที่เป็นสีแดงๆสีเขียวๆนะครับก็คือมันของกะทิด้วย ใช่ครับกะทินี่เราจะใส่ลงไปเรื่อยๆเลยนะครับพอเราผัดเขาก็จะแห้งไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะแตกมันก็จะแตกตัวใช่ไหมครับพอมันแตกตัวพอมันแห้งเราก็ใส่กะทิเพิ่มไปใส่กะทิเพิ่มไปครับ เราจะเห็นว่าเนี่ยเริ่มจะมีเป็นน้ำมันนะครับ อย่างที่บอกว่าขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ผัดน้ำพริกแกงให้หอมเนี่ย เวลาเราทานเราจะรู้สึกปลานะครับถามว่ารู้สึกปลานี่เกิดจากอะไรเกิดจากที่เราผัดน้ำพริกแกงไม่สุกนะครับ บางท่านที่ไม่ได้ผัดน้ำพริกแกงเลยอยู่ปุ๊บเอากะทิลงไปใส่แล้วก็เอาน้ำพริกแกงลงไปละลายในน้ำเนี่ย ก็จะไม่ได้รสชาติถึงความหอมของน้ำพริกแกงนะครับ จะเห็นได้ว่าครูเตรียมในส่วนของน้ำซุปไปด้วยนะครับ เนี่ยนะครับเราจะเห็นเป็นสี ขึ้นมาเลยนะครับว่าจะเห็นเป็นตัวที่เป็นน้ำมันขึ้นมาด้วยนะครับเดี๋ยวพอเดือดสักครู่นึงเราจะใส่ในส่วนของเนื้อไก่ลงไปนะครับวันนี้เราใช้เนื้อไก่นะครับ ค่ะตอนนี้นะครับน้ำพริกแกงเราก็แตกมันได้ที่แล้วนะครับจากนั้นให้เราใส่เนื้อสัตว์ลงไปนะครับอย่างที่บอกวันนี้เราใช้เนื้อไก่นะครับ เนื้อไก่นะครับ อันนี้หั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่นะครับเราใส่ลงไปแล้วก็ปล่อยเขาไว้สักครู่หนึ่งแต่ถ้าเป็นเนื้อปลานะครับถ้าเราใส่ลงเราต้องให้เขาเดือดนะครับแล้วเราค่อยใส่ลงไปถ้าเป็นเนื้อปลาเนี่ยถ้าเราใส่แล้วเราคนเลยเนี่ยมันจะเหม็นคาวนะครับผมถ้าเป็นเนื้อไก่เนื้อหมูก็ ใส่ลงไปแล้วอาจจะเขี่ยๆเขาได้นิดนึงนะครับ จริงๆแกงเขียวหวานเนี่ย ผักที่เราเลือกใช้นะครับก็ตามใจชอบเลยนะครับส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันก็จะเป็นมะเขือหรือไม่ก็เป็นฟักนะครับ วันนี้ครูใช้มะเขือมะเขือก็มีมะเขือพวง มะเขือเปราะหรือว่ามะเขือยาวก็ได้นะครับ ค่ะตอนนี้เราผัด น้ำพริกแกงกับเนื้อไก่นะครับมาสุกประมาณสัก 80% ได้แล้วนะครับจากนั้นให้เรานำมะเขือนะครับมาใส่นะครับ เทคนิคอย่างหนึ่งที่การที่เราจะใส่มะเขือนะครับก็คือถ้าเราใส่มะเขือลงไปเนี่ยถ้ามันไม่เดือดนะครับตัวมะเขือเขาก็จะดำนะครับ ทำให้เป็นสีดำเราจะสังเกตได้ว่ามะเขือเนี่ย ถ้าตาม บางครั้งถ้าเราใส่ลงไปแล้วเราบางที่เราเห็นว่ามันเป็นสีดำๆนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเราผัด ยังไม่สุกนะครับแล้วเราก็ ปิดไฟลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้เราก็ต้อง ให้เขาร้อนนะครับ เขาจะได้สุกทั่วกันนะครับ ถ้ามะเขือไม่สุกนะครับมันก็จะกลายเป็นสีดำๆนะครับทำให้ดูไม่น่ารับประทานอันนี้อาจจะข้นไปนิดนึงนะครับครูอาจจะใส่น้ำเพิ่มลงไปนะครับเพื่อช่วยให้เขา มีน้ำขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นน้ำซุปนะครับ ครับตอนนี้ในส่วนของ น้ำพริกแกงก็เดือดแล้วนะครับมะเขือก็ สุกพอประมาณนะครับเราก็เริ่มปรุงรสนะครับ โดยการนะครับใส่น้ำปลานะครับ เราอย่าเพิ่งใส่น้ำปลาลงไปเยอะนะครับเพราะว่าน้ำพริกแกงเนี่ยเขาจะมีรสชาติเค็มอยู่แล้วนะครับ ให้เราค่อยๆใส่ลงไปนะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบน้ำปลาเพราะมี อาจจะเหม็นคาวนะครับเราก็ใช้เกลือช่วยนะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ เราต้องคอยชิมนะครับเวลาทำอาหารนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าใครที่ชอบแบบข้นๆก็ไม่ต้องเติมน้ำหรือว่าเติมกะทิแต่ถ้าใครชอบแบบทานน้ำใสๆหน่อยนึงนะครับขนมจีนแกงเขียวหวานอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าวันนี้เราใช้เป็นสปาเกตตี้แกงเขียวหวานนะครับเราก็อาจจะเป็นน้ำข้นๆนิดนึงนะครับ ให้น้ำตาลเขาละลายนะครับเดี๋ยวเราลองมาชิมรสดู ลองชิมดูนะครับ เราเพิ่มน้ำตาลนิดนึงนะครับ ในเส้นสปาเกตตี้นะครับเขาก็จะมีรสชาติเค็มอยู่นิดๆนะครับ พยายามอย่าปรุงให้มีรสชาติเค็มมากนะครับเพราะว่าอาหารเนี่ยบางทีพอ มันเย็นลงแล้วนะครับความเค็มของเขาเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ได้แล้วนะครับต่อไปเราก็ใส่ในส่วนของพริกชี้ฟ้าเขียวแดงนะครับ ใส่ลงไป ใบโหระพานะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ ใบมะกรูดครับใส่ลงไปเลย ครับ อันนี้เป็นสมุนไพรไทยนะครับ ชอบมากก็ใส่ไป ถ้าเป็นในส่วนผสมของปลานะครับเราจะใส่ในส่วนของกระชายเพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อดับกลิ่นคาว คนเขาสักนิดนึงเหมือนกันครับใส่ผักใบหรือว่าผักอะไรก็ตามนะครับ ให้เขา รู้ตัวว่าเขาสุกนะครับถ้าเขาสุกแล้วเนี่ยสีเขาจะเป็นสีเขียวสวยนะครับแต่ถ้าเขาแบบใส่ปุ๊บแล้วเขายังไม่สุกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะตายนึ่งนะครับตายนึ่งก็จะเป็นแบบสีน้ำตาลนะครับ ตอนนี้ก็ ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราปิดไฟนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองมาจัดจานดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะมาตัด ลงจานนะครับ ก็คือเส้นสปาเกตตี้ที่เราต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตักใส่เลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เราจะทำแบบน้ำคลุกคลิกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือ ตักใส่จานนะครับ ส่วนอันนี้เราก็จะตักใส่กล่อง ในกรณีถ้าเราตักใส่กล่องเนี่ย เราสามารถตักและทานได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเราจะแยกนะครับ เราก็อาจจะใส่กล่องเป็น2ช่อง หรือว่าใส่เป็นถุงพลาสติกแยกอีกชั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ทานเลยเนี่ยเขาก็จะอืดไปอีก จากนั้นนะครับ ก็มี สีแดงนะครับ เพิ่มสีสันนิดนึง ใบโหระพาโปะด้านบนนะครับ นี่นะครับก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับแกงเขียวหวานสปาเกตตี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับให้กับรายการ อร่อยชัวร์กับครัวคุณหนึ่งนะครับในหัวข้อเมนูเด็กเส้นนะครับ แล้วก็กดติดตามให้กับ BC-BAT Online Class ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ